โอ๊ย รถขูดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเป็นรอยหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย หุยสวยแล้วรถเป็นรอยทำไงดี อ๋อ เซลล์เคยบอกว่าเคลมออนไลน์ได้นี่นะ BYD เคลมง่ายๆได้แค่ปลายนิ้ว นัดหมายเข้ารับบริการได้ง่ายๆ ผ่าน Line Official BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นนะคะ ลูกค้าเลือกมาที่นัดหมายการซ่อมและก็การเคลมหน้านี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เตรียมข้อมูลส่วนตัวนะคะ ชื่อเบอร์โทร หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าสามารถแนบเอกสารเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นใบขับขี่ ใบกรมธรรม์ใบแจ้งเคลมนะคะ และรูปภาพความเสียหายรถด้วยค่ะ หลังจากที่แนบเอกสารครบแล้วนะคะ เราสามารถแจ้งวันที่เวลาที่สะดวกเข้ารับบริการ และรอเจ้าหน้าที่นัดหมายเข้ารับบริการได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่ปลายนิ้วค่ะ ง่ายสะดวกครบจบในครั้งเดียว BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นค่ะ